เฮ้ย โอ้โห ออกมาเลยจ้า แองกิโรโดคัสร่างสุดยอด หนามอย่างเยอะ โมซาซอรัส gen 2โอ้โห เขมือบปลาฉลามว่างงับ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 89 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสิ่งมีชีวิตล่าสุดในตอนนี้กันนะ ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะ คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตต่อสู้ในวันนี้กันด้วย เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปดูเจ้าสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนร่างมาเป็นร่างสีเรียบร้อยแล้วนะ ทาเปจาโรซอรัสเจ้านกพันธุ์ไฮบริดของเราตัวนี้เป็นร่างที่ 4 กันแล้ว แม่มีลวดลายสีแดงๆ แล้วก็หงอนนี่ใหญ่โตจริงๆ ถ้าแบบนี้เราก็ทำการซูเปอร์ไฮบริด DNA เจ้าหางลูกตุ้มตัวนี้ได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวไว้ก่อน แล้วก็สำหรับในเดือนนี้จะเป็นกิจกรรมพรีเมียมเจ้าเร็กซี่ รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าทีเล็กที่อยู่ในหนังนะครับผมอุ้ยก็จะเป็นเจ้าทีเล็กที่มีบาดแผลจากการต่อสู้อะไรแบบนี้เต็มไปหมด เดี๋ยวยังไงนะครับ เจ้าตัวนี้เราก็ต้องได้รับอย่างแน่นอน แล้วก็ในตอนนี้พี่ทำการเปลี่ยนร่างเจ้าตัวนี้เป็นร่างที่ 4 กันแล้วนะ ลวดลายนี่อย่างสวย แม่จากร่างแรกที่เป็นไดโนเสาร์กล้ามแน่นแบบนี้ ร่างที่ 2 แม่ลวดลายเขียวๆ ร่างที่ 3มีแซมสีส้ม ร่างสุดท้าย โอ้โห มีครีบตรงหลังแล้วก็บริเวณตรงคอด้วยนะ กินอาหารให้ดูสักรอบหนึ่ง เขมือบหน่อยสิ โอ้โหงับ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  แข็งแกร่งพละกำลังล้นเหลือ ใกล้จะไฮบริดเจ้าตัวนี้ได้แล้ว แม่ขาดก็แต่เจ้ากิ้งก่าน้ำ แล้วก็ตอนนี้ผสมร่างเจ้าตัวนี้เกือบจะเป็นร่างสุดท้ายกันแล้วนะ ว่าแล้วก็เร่งเวลากันนิดหนึ่งฮึชึบออกมาเลยเพื่อน เจ้ากิ้งก่าน้ำร่างที่3ครับผม ลวดลายสีน้ำเงินตัวเขียวๆ ยังไงก็รอกันได้เลยนะ พี่จะไฮบริดเจ้าตัวนี้แน่นอน นอกนั้นก็ยังมีเจ้าตัวนี้ที่พี่เรียกออกมาครบ 8 ตัวเรียบร้อย มีเจ้าอันเนซอรัสด้วยนะ สำหรับในตอนนี้เปลี่ยนร่างเจ้าแองกิโรโดคัสให้กลายเป็นร่างสุดยอดแบบชั่วพริบตา ไม่งั้นนี่เปลี่ยนร่างทีใช้ 12 ชั่วโมงเลยใช่ไหม แต่พี่นี่มีห้องแลบพิเศษจัดไปเลยเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ออกมาเลยจ้า แองกิโรโดคัสร่างสุดยอด นี่โคตรแข็งแกร่งหูยเก็บเงินได้เท่าไหร่วะเนี่ย และนี่ก็คือเจ้าแองกิโรโดคัสร่างสุดยอด หนามอย่างเยอะ เฮ้ย แล้วก็หน้านี่กลายเป็นเจ้าหางลูกตุ้ม กินอาหารครั้งละ1 ล้านนะผม ปราบ ปราบโอ้ย สุดยอด เราก็ให้กินไปเยอะๆเป็นไง max level เลือด 318 โจมตีเป็นพันโหดจัดเลยนะเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวพี่ก็จะมาทำการ super hybrid เจ้าสเตโกเซราทอปกันดีไหมผสมกับ DNA ของเจ้าโมโน จัดไป เดี๋ยวเจ้านี่ออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะ แล้วก็ในตอนนี้พี่จะมาทำการให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากเห็นออกมาเลยจ้า โมซาซอรัส Gen 2 โอ้โห โหดกว่าเดิมไหมเนี่ย ดูสิ นี่ เจ้าโมซาซอรัส Gen 2สีเป็นแบบว่าน้ำตาลแบบนี้นะ นักพันธุศาสตร์ของ Jurassic World ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการขยายขนาดตั้งแต่การสร้างโมซาซอรัส gen ที่แล้วอย่างนั้นล่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือเจ้า Gen 2 ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน แต่มีความหนาแน่นของกระดูกน้อยกว่า ปอดของโมซาซอรัส Gen 2 มีรูปร่างแตกต่างจากของเดิมทำให้สำรวจใต้ผิวน้ำได้ไกลขึ้น ดูเหมือนว่าเจ้าเต่าอาชีรอนจะตกเป็นเหยื่อยอดนิยมของเจ้าโมซาซอรัส Gen 2 นะ โมซาซอรัส Gen 2 ชอบขึ้นมาบนผิวน้ำโดยไม่มีเหตุผล ผู้เชี่ยวชาญระบุว่านี่คือการเล่นสนุกอะไรสักอย่างไม่รู้ สามารถที่จะไฮบริดกับเจ้าโนโดซอรัสได้นะ ไว้เดี๋ยวเราค่อยมารวมร่างกันให้ดู แม่มีครบๆก่อนนะ กินอาหารเลยเพื่อนขมือปลาฉลามว่างงับ แม่ตัวนี้สีน้ำตาลแบบนี้เลยปั๊บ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  เอาละขมือบอีกทีนึง ว่างงับมีเลือดที่599โจมตี347เทียบกับตัวนี้โอ้โหอันนี้เลือดเยอะแต่โจมตีไม่แรงมาก Gen 2นี่เหมือนจะโจมตีแรงกว่าแต่เลือดน้อยกว่านิดหนึ่งได้เวลาในการต่อสู้กันแล้วนะสำหรับในช่วงนี้มีกิจกรรมทัวร์นาเมนต์ดิปโลโฟซอรัสเจ้าไดโนเสาร์แผงคอกิ้งก่าตัวนี้ที่เป็น Gen 2 พี่ก็อยู่ใน top rank 1% มีโอกาสได้เจ้าตัวนี้อยู่นะ รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นวัตถุดิบในการไฮบริดไดโนเสาร์2ชนิดกันเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่จะต้องหามาให้ได้อย่างแน่นอน เล่นกิจกรรม VIP กันก่อน โอ้โห แต่ละตัวโคตรโหด นี่ตัวเนื้อ2ตัวนี้ เริ่มมาก็โจมตีไป1นี่เดี๋ยวเราก็จะรีบสังหาร เปลี่ยนตัวครับผม มาโจมตี1ไม่ตายเฮ้ยไม่โจมตี โอ้โหชาร์จ3พลัง3ครับผมโจมตีมา3เฮือโดนเตะเหลือพลังอยู่0โจมตี3แล้วก็ชาร์จ4ตายซะเฮือ ตัวนี้นี่โอ้โหเลือด 3,000 แต่โจมตีเบาเปลี่ยนตัวครับผมพลัง3โจมตีหรือเปล่าไม่โจมตีนี่โจมตีสัก6ชาร์จ2มารีบกำจัดเฮือโจมตีมา5 โอ้โห เรียบร้อย ได้เวลาคาโนแรปเตอร์ นี่โจมตีเป็นพัน จัดไป คาโนแรปเตอร์ โอ้โห กัดแบบว่องไว Victory เปิดซองการ์ด Legendary ได้เป็น ว้าว เจ้าตัวนี้ กำลังต้องการอยู่เหมือนกัน เฮ้ย นี่อะไรเอ่ย เล่นกิจกรรมให้ครบ 28 ครั้ง เพื่อปลดล็อกเจ้าตัวนี้อย่างนั้นล่ะ โอ้ โหดอยู่นะเนี่ย ไดโนเสาร์กินเนื้อตัวใหม่ เดี๋ยวพี่จะต้องปลดล็อกให้ได้ ต่อไปก็ common กิจกรรมนี้ได้อาหาร เดี๋ยวขอรีบเล่นแป๊บหนึ่งนะ เอาละสังหารกระทืบ เรียบร้อย เปิดซองการ์ดอาหารเลยจ้า เพิ่งใช้ไปเยอะกับเจ้าดิปโรโดคัส ต่อไปก็กิจกรรมนี้ใช้เป็นสัตว์ป่าธาตุไฟล้วนๆ เจ้าหางลูกตุ้มโบ Victory หมุน spin ได้อะไรเอ่ย เฮ้ย โอ้โห เจ้านี่ กิจกรรมต่อไปเป็นการเล่นเพื่อปลดล็อกเจ้าไดโนเสาร์เล็บยาวตัวนี้นะ เราเคยปลดล็อกไปแล้ว เอาละปิดฉากครับผม เฮ้ย เรียบร้อย เปิดซองการ์ดเจ้ากินพืชเล็บยาว โอ้โห มาแล้วจ้า สงสัยต้องมาเปิดใช้แต้มกันแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะทำการใช้แต้ม 35,000 นี่ในการตามหาไดโนเสาร์ตัวใหม่ เปิดซองการ์ด 35,000 JW ได้เป็น ว้าวจิงโจ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โพคอปโทดอน อะไรสักอย่างหนึ่ง นิ้วเท้าน่ากลัวเหลือเกิน รู้สึกว่าจะไม่ได้แบงค์เขียวกันเลย เดี๋ยวเรามาใช้แต้ม JW ที่เหลือ เปิดซองการ์ด 10,000 ให้หมดเลยละกัน เปิดซองการ์ด 10,000 JW ได้เป็น อุ้ย ปลาตัวใหม่ครับผม ตัวอะไรวะเนี่ยหน้าโหดสุดๆ จัดไปเพื่อน เฮ้ย ได้เป็น โอ้โห อันนี้ เฮ้ย มี2ตัวแล้วนะ แม่จะได้เปลี่ยนร่าง จัดไป คราวนี้ โอ้โห ไฮโนซอรัส แล้วก็คราวนี้ได้เป็น อะไรเอ่ย โอ้ย ไฮโนซอรัสมาอีก <laughs> แม่เน้นพวกสัตว์น้ำตัวใหม่ๆของเราก็จะมีเจ้าตัวนี้ แล้วก็เป็นปลาหน้าโหดตัวนี้อีก มีเจ้าปลาที่เหมือนปลามังกรตัวนี้ด้วยนะ จระเข้ตัวใหม่อีก2ตัว จิงโจ้โบราณ ปลาตัวใหม่ ไฮโนซอรัสอีก2 แล้วก็เจ้าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวใหม่อีก1 ใครที่อยากจะดูตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะ ในคราวหน้านะครับผมเราน่าจะได้เห็นเจ้า นี่ super hybrid ตัวนี้ ถ้าอยากจะเห็นไวๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เป็นกำลังใจกันด้วยนะทุกคนสำหรับใน part นี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ